ส่วนวันที่18นี่ผมว่านี่18ซึ่งก็ลูกผีลูกคนนะเพราะเนี่ยนะครับกลิ่นไอเนี่ยนะครับมันแรงคือในทางการเมืองเนี่ยในการที่จะให้ข่าวกันเป็นระยะระยะแน่นอนที่สุดนั้นเขารู้ว่ากลัวเรื่องเดียวคือกลัวคุกจริงๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับมันติดคุกไม่จริงจึงไม่กลัว
ใช่
เพราะว่าหลักคิดเดิมที่ผมเคยบอกว่าติดคุกวันเดียวก็ตายแล้วและทุกปากพูดเหมือนหมดมีผมคนเดียวเป็นเสียงข้างน้อยพศนั้นบอกว่าเข้าคุกเถอะและคุกจะแตกพศนั้นยังมีภาพที่ยังแข็งแรงอยู่จนกระทั่งวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้วแต่ทีนี้เนี่ยนะครับรอบนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่เป็นเหตุซึ่งเป็นดุลพินิจที่มีช่องทางไปได้หนึ่งก็เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีนะก็เป็นเหตุนะสองมีพฤติกรรมลักษณะเดียวกันต่างกรรมต่างวาระ
ใช่ใช่ อืม
หลายครั้งมันเป็นจุดเปราะบางมากเนี่ยนะครับคือหมายความว่าให้ประกันก็ได้ไม่ให้ประกันก็ได้
ก็
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมก็เห็นด้วยว่ามันมีความหมิ่นเหม่เหลือเกินนะครับเพราะว่าเมื่อได้รับโอกาสหลายครั้งจนกระทั่งเนี่ยนะครับครั้งที่ผ่านมาแต่ก็หามีความสำนึกใดๆไม่นะครับจากพฤติกรรมจากการกระทำจากคำพูดก็ตามเพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ยไม่สบายตัวหรอกเพราะถ้ามั่นใจจริงๆเนี่ยผมว่าก็ปุบปับแล้ววันนั้นดังนั้นมันมีช่องว่างและผมก็สังหรณ์ว่าจะโดนขังนะถ้ามาเนี่ยเราที่เราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะเนี่ยนะครับเห็นคดีต่างๆคือถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย50-50 เลยนะ
ใช่
และผมค่อนข้างจะเชื่อว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยติดคุก 100% นะแม้กระทั่งเป็นบุคคลนี้พศนี้เนี่ยนะจังหวะเวลานี้ไม่เหมือน9 เดือนก่อนดังนั้นเนี่ยนะครับการลงดาบจากสำนักงานอัยการสูงสุดผมว่าวันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณได้ดีอย่างหนึ่งว่า
อืม
ไฟเขียวไม่มีอยู่จริงดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อไฟเขียวไม่มีอยู่จริงเนี่ยความแข็งแรงต่างๆจินตนาการที่ถูกสร้างกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนั้นเนี่ยมันก็หายวับไปกับตาด้วยนะผมว่าวันที่18จับตาดูดีๆแม้ว่าคนที่เป็นลูกสาวจะบอกว่าไม่กังวลใดๆแล้วก็จะได้อธิบายกับศาลว่าคือโดยข้อเท็จจริงนั้นการที่บอกว่าไม่กังวลซึ่งมันก็ย้อนแย้งตอนนี้กล้าประกาศไหมว่า
เออ
วันที่18เนี่ย
เออใช่
หัวเด็ดตีนขาดเนี่ยยังไงก็ไปและผมก็ขอแทงหวยว่าติดคุกอ่ะเพราะนี่นะครับเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ยบ้านเมืองมันเสียหายไปมากแล้ว
โอ้เยอะเยอะมาก
ที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยคนที่ตัดสินใจและเป็นเหตุในเรื่องนี้เนี่ยต้องรับผิดชอบ
อืม
ต่อความเสียหายในช่วง9 เดือนที่ผ่านมานี้ เพราะฉะนั้นพอส่งวิษณุเครืองามมาเนี่ยมันหนักกว่าเลขาที่ปรึกษารัฐมนตรีนะ
ใช่
ของกระทรวงกลาโหมไอ้นั่นเนี่ยไปยึดที่กระทรวงกลาโหมซึ่งคุมกำลังนะครับนี่มาบัญชาการเลยนะครับบัญชาการรัฐบาลและที่สำคัญที่สุดนั้นพรรคร่วมรัฐบาลเกือบทั้งหมดก็ล้วนแต่ฟังวิษณุเครืองามในสมัยรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชามาทั้งสิ้น
ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ยอย่างที่เราพูดกันมาหลายวันว่าคนต้องฟอกไตวันละ10 ชั่วโมง
อืม
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ใช่ใช่
ใหญ่จะต้องเนี่ยนะครับมีภาระหน้าที่
อืม
นะครับหรือว่ารับงานตำแหน่งที่ปรึกษานะครับอ้างเหตุว่าไม่ต้องการแสดงบัญชีทรัพย์สิน
อืม
คือถ้าตั้งเป็นทางการ แล้วต้องแสดงบัญชีทรัพย์สิน แต่อำนาจมากกว่าที่ปรึกษานายกที่เป็นทางการ
ใช่ใช่
นะครับและนี่นะครับพอมาถึงจุดนี้อำนาจเหนือกว่านายกรัฐมนตรีเสียอีก
ใช่ใช่
โดยไม่ต้องแจ้งบัญชีทรัพย์สิน
ทรัพย์สินเออ
ใครเก่งกว่าล่ะ
เออ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมเคยอธิบายเรื่อง ยุคโบราณเนี่ยโบราณกาลยุคหัวหน้าเผ่ากับ หมอผีเนี่ย
อืม
หมอผีนี่คือคนเดินเกมเลยนะ
ใช่ใช่
ร่างกายก็จะไม่ค่อยแข็งแรง
ใช่ใช่เออหมอผีลักษณะตรงเลยนะ
ตรงเลย
ตรงตรงตรงเออหมอผีที่ตรง
จะสั่งการอะไรมีเหตุผลรองรับ
เออเออเออ
มีเหตุผลรองรับหมด
ใช่ใช่
และหัวหน้าเผ่าเนี่ยนะครับจะไม่ทันเล่ของไอ้หมอผี
เออใช่
หมอผีนี่คือการ คือผู้บริหารผ่านหน้าหัวหน้าเผ่า
เออ
คอยกระซิบหูชักใจอยู่นั่น
<laughs>
และคอยจะชี้ว่าใครสมควรตายบ้าง
ใช่ใช่
นะครับหรือจะให้ทำสิ่งใด บัดนี้เนี่ยนะครับ ประเทศไทยเราก็มี
หมอผี
หมอผีเป็นที่เรียบร้อย เพียงแต่ไม่ได้ถือไม้เท้าที่มีหัวกะโหลกอยู่เท่านั้นเอง
เออเออใช่
แต่ว่าการเมืองในทฤษฎีแบบนี้เนี่ย ประเทศไม่ได้ประโยชน์อะไรเลย
ไม่ได้ประโยชน์จริงๆเข้าสวนนะเพราะจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ย รัฐมนตรีกฤษดาเนี่ยเขาไปคุมคลังอยู่แล้วนะ
ครับ
ถ้าดูอำนาจเก่าเขานะ
ใหญ่มาก
เออเนี่ยเขาคุมคลังแต่พอไปลดเขาเนี่ยใช่ไหมเขาออกมันก็เลยมาโผล่ที่วิษณุกันทั้งหมดตอนนี้คุมหมดเลย
อ๋อแค่คลังมีปัญหาใช่ไหม
เออเออ
ทีนี้คุม
คุมหมดเลย
หมดเลย
คุมหมดเลยเออ
เพราะเนี่ยนะครับ ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่มีอะไรไปต่อรองกันได้เลย
ใช่
ทำท่าแข็งแรงกันไปอย่างนั้น แต่ที่น่าสนใจผมฟังข่าววันนี้ว่า คำชี้แจงนี่เสร็จแล้ว ต่อศาลรัฐธรรมนูญ
แต่เลื่อนเชื่อผม
นะครับ ซึ่งไอ้ถ้าไม่เลื่อนนี่ก็เจอหมอผีอีกนะ
<laughs>
คือหมายความว่า แม้ว่าโดยหลักเนี่ย
อืม
เราจะเชื่อว่าเลื่อน
อืม
แต่ถ้าหมอผีบอก
ไม่ได้
เฮ้ยถ้าเลื่อนอาจจะพลาดนะ
เออ
อาจจะพลาด
<laughs> แต่
ไม่เชื่อหมอผีแล้วจะเชื่อใครอ่ะ
กลายเป็นขึ้นอยู่กับหมอผีอีก
ขึ้นกับหมอผีอีก
เออ
เพราะเนี่ยนะครับอยู่ดีๆมาแถลงว่าร่างเสร็จแล้ว
เออ
นะครับเพราะว่าความเป็นจริงไม่จำเป็นจะต้องพูดเลย
อืมอืม
แล้วก็รอใกล้วันที่10บอกขอขยาย แต่นี่เสร็จแล้วจะไม่ยื่นอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วจะไม่เสร็จหรือจะไปเขียนใหม่
อืม
เห็นไหมว่า กำลังจะเดินตามนะครับ จับยามสามตานู่นจับนิ้วนู่นนู่นนู่นปั๊บปั๊บปั๊บทั่ว
เออ
เพราะว่าโดยหลักเนี่ย มันควรที่จะขยายเวลา
อืม
delay tactic อะไรต่างๆเนี่ยนะครับเพราะว่า แบบอย่างของก้าวไกลก็เห็นอยู่แล้วว่า
อืมอืม
3 ครั้ง
ใช่
นะครับ ซึ่งเข้าใจว่าในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเนื่องจากว่าครบวันที่2เนี่ย
อืม
ตรงกับวันหยุดเข้าใจว่าวันพรุ่งนี้ถ้ายังไม่ยื่นทีนะ
อืม
วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันสุดท้ายเพราะผมไม่ได้ข่าวว่า ได้ทำคำชี้แจงไปยังศาลรัฐธรรมนูญแล้วหรือยัง แต่กรณีของเศรษฐาก็ถัดจากนี้8วัน นะครับและถ้ามั่นใจผิดสังเกตก็คือเปิดมายื่นเลยนี่ก็น่าสนใจ
อืม
นะครับ ส่วนวันที่18นี่ผมว่านี่18ซึ่งก็ลูกผีลูกคนนะ
อืม
เพราะเนี่ยนะครับกลิ่นไอเนี่ยนะครับ มันแรง
อืม
คือในทางการเมืองเนี่ย นะครับในการที่จะ ให้ข่าวกันเป็นระยะระยะเนี่ย แน่นอนที่สุดนั้นเขารู้ว่ากลัวเรื่องเดียว
อืม
คือกลัวคุกจริงๆที่ผ่านมานั้นเนี่ยนะครับ
อืม
มันติดคุกไม่จริงจึงไม่กลัว
ใช่ใช่
เพราะว่า หลักคิดเดิมที่ผมเคยบอกว่า ติดคุกวันเดียวก็ตายแล้ว
อืม
และทุกปากพูดเหมือนหมดมีผมคนเดียวเป็นเสียงข้างน้อยพศนั้น
อืม
บอกว่าเข้าคุกเถอะ นะครับและคุกจะแตก
อืม
พศนั้นยังมีภาพที่ยังแข็งแรงอยู่เนี่ยจนกระทั่งวันนี้ไม่เหลืออะไรแล้ว แต่ทีนี้เนี่ยนะครับ รอบนี้เนี่ยมันมีพฤติกรรมที่เป็นเหตุ
อืม
นะครับซึ่ง มันเป็นดุลพินิจที่มีช่องทางไปได้ทั้งสองแบบ
ใช่ใช่รอบนี้ดุลพินิจกว้าง
กว้าง
กว้าง
นะครับ เพราะว่า หนึ่งก็เป็นผู้ต้องหาที่หลบหนีคดีนะก็เป็นเหตุนะ
ใช่ใช่ใช่
สองมีพฤติกรรมลักษณะเดียวกัน
อืม
ต่างกรรมต่างวาระ
อืม
หลายครั้ง มันเป็นจุดเปราะบางมากเนี่ยนะครับคือหมายความว่า ให้ประกันก็ได้ ไม่ให้ประกันก็ได้
ก็จริงๆตัวนักโทษเนี่ยก็ยังมีพฤติกรรมที่หมิ่นเหม่โดยเฉพาะเรื่อง พระบรมราชโองการอยู่ด้วยนะถ้าเอาเข้าถ้าจะพิจารณากันจริงๆอ่ะคือหนึ่งอย่างเช่นหลังจากได้พระบรมราชโองการแล้วไม่เป็นไปตามพระบรมราชโองการนั่นประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือบอกว่าเขาถูกยัดคดี ซึ่งก็ไปสวนพระบรมราชโองการไปสวนกับสิ่งที่ตัวเอง
ถวายฎีกา
ขอทูลเกล้าไปขอถวายฎีกาไป นี่ก็หมิ่นเหม่ทั้งนั้นอ่ะ
เรื่องนี้ในความเป็นจริงเนี่ยเป็นไอ้คำพูดนี้เขายัดให้เยอะเลย
โดนนะเอาได้นะเอาได้
เพราะว่า หนึ่งเหตุที่บันทึกไว้ในพระบรมราชโองการเนี่ย
อืม
เราไม่ได้เห็นฎีกา ขอพระราชทานอภัยโทษเฉพาะรายฉบับเต็ม
อืม
แต่ว่าที่ได้ถูกบันทึกอยู่ในพระบรมราชโองการเนี่ย
อืม
ก็ระบุว่า เคารพต่อกระบวนการยุติธรรม
เออ
ยอมรับว่ากระทำความผิดจริง
เออ
บัดนี้สำนึกแล้ว
เออ
เห็นไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ส่วนท่อนปลายเนี่ย ที่บอกว่าจะให้ไปทำประโยชน์ให้กับประเทศชาติ
อืม
ตัวเองต้องไม่ลืม
อืม
ว่าขออนุญาตมาเนี่ยเพื่อจะกลับมาเลี้ยงหลานนะ
ข้อนี้
แล้ว ก็ผมแก่แล้ว
ข้อนี้เป็นเหตุผลที่ร้อยทั้งร้อยเนี่ยผมเชื่อเลยว่า เขียนไปด้วย ว่าขอเพื่อที่จะทำประโยชน์ให้กับชาติบ้านเมือง ต้องเขียนขอไปอยู่แล้ว
ทีนี้เนี่ย เมื่อเคารพต่อกระบวนการยุติธรรม
อืม
ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงในคดีทุจริตคอร์รัปชัน จึงไม่มีเรื่องนะครับการยึดอำนาจเรื่องคตส.จะมากล่าวอ้างอะไรใดๆไม่ได้แล้ว
ไม่มี
นะครับเพราะว่า ยอมรับนะครับสารภาพสิ้น ว่าได้กระทำความผิดจริงเนี่ย
อืม
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากได้รับการพักโทษ
อืม
บอกว่าเขายัดข้อหาให้เยอะเนี่ย
ใช่ เออ
ทีนี้หมายความว่าเคารพไม่จริงเนี่ย
ใช่
เคารพต่อกระบวนการยุติธรรมไม่จริง
เออ
ไม่สำนึกจริงเนี่ย
ใช่
นะครับไม่ยอมรับว่ากระทำความผิดจริงเนี่ย
ที่สำคัญไม่ยอมรับโทษนะ
และที่สำคัญใช่
ในขณะเนี้ย ไม่ยอมรับโทษ
แม้แต่เพียงวันเดียว
เออไม่ยอมรับโทษด้วย
เพราะเนี่ยนะครับ จาก12ปีนะขาดอายุความ2 เหลือ10นับพร้อมเหลือ 8จาก8นี้ได้รับพระบรมราชโองการลดโทษเหลือ1ปี
อืม อืม อืม
จาก1ปีติดคุกไม่ถึง1วัน
อืม
นะครับ1วัน24ชั่วโมงยังไงก็ไม่ถึง
อืม
นับให้ตายก็ไม่ถึง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ผมก็เห็นด้วยว่า มันมีความหมิ่นเหม่เหลือเกิน
ใช่
นะครับเพราะว่าเมื่อได้รับโอกาส
อืม
นะครับความจริงก็ต่างกรรมต่างวาระ หลายครั้ง
อืม
จนกระทั่งเนี่ยนะครับครั้งที่ผ่านมา แต่ก็หามีความสำนึกใดๆไม่
ใช่
นะครับจากพฤติกรรมจากการกระทำ จากคำพูดก็ตาม เพราะฉะนั้นผมว่าเนี่ย ไม่สบายตัวหรอก
อืม
เพราะถ้ามั่นใจจริงๆเนี่ยนะครับ ผมว่าก็ปุบปับแล้ววันนั้น
อืม
ดังนั้นมันมีช่องว่าง และผมก็สังหรณ์ว่าจะโดนขังนะถ้ามาเนี่ย
อืม
เราที่เราผ่านเรื่องราวกันมาเยอะเนี่ยนะครับเห็นคดีต่างๆคือถ้าว่ากันตามเนื้อผ้าเนี่ย50-50 เลยนะ
ใช่ใช่
และผมค่อนข้างจะเชื่อว่าถ้าเป็นบุคคลอื่นเนี่ยนะ ติดคุก 100%
อืม
แม้กระทั่งเป็นบุคคลนี้พศนี้เนี่ยนะ
ใช่
จังหวะเวลานี้
อืม
ไม่เหมือน9 เดือนก่อน
อืม
ดังนั้นเนี่ยนะครับ การลงดาบจาก สำนักงานอัยการสูงสุด ผมว่าวันนี้ก็เป็นการส่งสัญญาณได้ดีอย่างหนึ่งว่า
อืม
ไฟเขียวไม่มีอยู่จริง
ใช่
ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อไฟเขียวไม่มีอยู่จริงเนี่ย ความแข็งแรงต่างๆจินตนาการที่ถูกสร้างกันมาเป็นระยะเวลาหนึ่งนั้นเนี่ย
อืม
มันก็หายวับไปกับตาด้วยนะ
นี่อัยการสั่งโครมเดียวเนี่ยพอสั่งตามข้อเท็จจริงสั่งตามข้อกฎหมาย ไอ้เรื่องที่ไปเที่ยวโพธนาว่าเข้าเฝ้า นะชื่นชม ทรงโปรด ไปถึงร่วมโต๊ะเสวยนี่เท่ากับจบหมดโกหกมาทั้งสิ้น
ทีนี้เนี่ยนะครับ
อืม
ผมว่าวันที่18จับตาดูดีๆแม้ว่าคนที่เป็นลูกสาวจะบอกว่าไม่กังวลใดๆ
อืม
นะครับแล้วก็จะได้อธิบายกับศาลฟัง เมื่อวานเนี่ยผมก็บอก ความจริงเนี่ยนะครับ ก็ต้องอธิบายตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนแล้ว
นี่ผมไม่ได้ฟังเขานะไม่สบายนี่ผม
พนักงานอัยการ นะครับ
วันนี้ผมลุกไหวเนี่ยผมอ่านเรื่องนี้เรื่องเดียวเลยเรื่องที่การมาของวิษณุกับอำนาจหน้าที่เนี่ย
ทีนี้เนี่ย คือโดยข้อเท็จจริงนั้น
อืม
นะครับ การที่บอกว่าไม่กังวล
อืม
ซึ่งมันก็ย้อนแย้ง
อืม
เพราะว่าการจะกังวลหรือไม่กังวลก็ตาม นะครับ หลักของการพูดให้ชาวบ้าน หรือให้ประชาชนไม่มีความรู้สึก
อืม
ที่อึดอัดไม่มากกว่านี้เนี่ย
อืม
กลับไม่แสวงหาวิธีหาถ้อยคำต่างๆก็คือไม่ยี่ระ ก็ดีกันเสียด้วยซ้ำจะได้พูดกับศาลความจริงก็พูดได้ทุกวันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็คือหมายความว่าตั้งแต่ชั้นพนักงานสอบสวนยันพนักงานอัยการ
อืม
นะครับ ทีนี้เนี่ย เอาดีกว่าว่าประกาศเลยเพราะว่าวันตอนไปโคราชก็ประกาศวันที่29เนี่ยยังไงก็มา
อืม
ตอนนี้กล้าประกาศไหมว่า
เออ
วันที่18เนี่ย
เออใช่
หัวเด็ดตีนขาดเนี่ยยังไงก็ไป
อืม
นะครับ และผมก็ขอแทงหวยว่าติดคุกอ่ะ
เออ เออ
อยากให้ผิดพลาดเนี่ยเขาบอกว่าแทงตรงกันข้ามก็บอกว่าติดคุกอ่ะ เพราะนี่นะครับเรื่องราวต่างๆนั้นเนี่ย บ้านเมืองมันเสียหายไปมากแล้ว
<laughs> โอ้เยอะเยอะมาก
ที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ย คนที่นะครับที่ตัดสินใจ และเป็นเหตุในเรื่องนี้เนี่ย ต้องรับผิดชอบ
อืม
ต่อความเสียหาย ในช่วง9 เดือนที่ผ่านมานี้ และอะไรที่จะไปยับยั้งความเสียหายเนี่ย
อืม
นะครับ มันไม่ใช่เรื่องเพียงแค่วิษณุเข้ามา
ใช่ใช่
หรือแม้แต่กระทั่งว่าที่ปรึกษาเลขา นะครับ ของกระทรวงกลาโหม
อืม
หรือแม้แต่กระทั่งเนี่ยนะครับ ว่าพอกระทรวงการคลังแล้วเป็นอย่างนี้แต่ว่าประเทศนี่เสียโอกาสหมดนะ
เสีย
คือประเทศแทนที่ว่า
โอกาสได้
เราจะได้เนี่ยนะครับ ทำหน้าที่นะครับในการแก้ไขปัญหาชาติเรื่องราวต่างๆวันนี้เราได้รัฐบาลที่
อืม
อย่าว่าแต่หาเรื่องเสถียรภาพเลย
อืม
ก็หาเรื่องอยู่กันไปวันๆ
ก็เนี่ยในขณะนี้เอา ทิศทางหรือนโยบายทางเศรษฐกิจชัดๆเนี่ยไม่มีนะมีแต่ประเด็นนะ มีแต่ประเด็นบางเรื่องแต่ว่าทิศทางชัดๆเนี่ยไม่มี ทิศทาง ทาง ด้านต่างประเทศก็ไม่มี ผลงานที่ชัดสุดเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องเพศสภาพ ที่ดูเป็นผลงานนะมีการจัดตั้งอันนี้ล้ำหน้าโลกเลย ก้าวหน้ามากกว่าในโลกที่มีการรณรงค์เรื่องเพศสภาพ อันเนี้ยเหมือนกับสำเร็จอยู่เรื่องเดียว เรื่องท่องเที่ยวก็ไม่ได้สำเร็จนะ เรื่องอื่นๆนี่ไม่เห็นเลยโครงการต่างๆตอนนี้ Google อะไรต่างๆที่ เขาย้ายฐานผลิตหมดแล้วย้ายต่อเนื่องหลายหลายอันย้ายต่อเนื่องหมดตอนนี้
คือประเทศเนี่ยเดินมาถึง จุดต่ำของต่ำสุดนะ
ใช่ใช่ใช่
คือหมายความว่าเราอยู่ใน เหวแล้วไอ้นี่ขุดลึกจากก้นเหวไปอีกแล้ว
อืม ก็ไอ้ความหวังไอ้เรื่องรถไฟฟ้าเรื่องแบตเตอรี่นี่ก็หลุดแล้วนะจริงๆก็หลุดแล้วไปแล้ว
นะ เพราะความเป็นจริงนั้นเนี่ยนะครับ คือประเทศเรามันเสียโอกาสจริงๆ
อืม
ถามว่าเนี่ยนะครับ เดินทางเป็นว่าเล่นไปเจรจาเป็นว่าเล่น
อืม
แต่ว่าอะไรติดไม้ติดมือที่เป็นรูปธรรม
คือมันไม่ได้
นอกจากภาพถ่ายเนี่ย
เอาถ้าเราสังเกตก่อนหน้านั้นเนี่ย เขาจะบอกคนไทยนะว่าเขาไปต่างประเทศรอบนี้เขามีโครงการ มีโปรเจกต์อะไรที่จะไปเสนอหรือมุ่งเป้าไปที่ประเทศนี้เพื่อเอาอะไรกลับมา แต่รัฐบาลนี้ไม่พูด
คือโดยหลักเนี่ย คือรัฐบาลที่เป็นมืออาชีพ
อืม
คนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเขาไปปิดการขายนะ
ใช่ต้องไปปิดการขาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พอเสนอว่าเป็นเซลแมนไอ้นี่ผิดตั้งแต่ต้นเนี่ย
อืม
ทีนี้พอไปขายเนี่ย มันขายไม่ได้ไง
อืม
ถามว่าให้เจอคนเป็นนายกรัฐมนตรีไปเขาก็ให้เจอ เจรจาเขาก็เจรจา
อืม
แต่ผลน่ะผล
ใช่ใช่ใช่
นะครับผลลัพธ์ที่มันเป็นรูปธรรมเนี่ย และมันผิดหลัก
ผิดนี่
นะครับ
ผิดหลัก
คือหมายความว่า คนที่มีหน้าที่เนี่ย คือนายกรัฐมนตรีไปเนี่ยมีหน้าที่ไปเอาความสำเร็จกลับมา
อืม
นะครับไม่ใช่ว่าเป็นคนไปเริ่มต้น เพราะนี่นะครับการไปเริ่มต้นก็จะหาความสำเร็จไม่ได้อยู่แล้วในทางปฏิบัติ
อืม
แต่ว่าตัวเองเนี่ยนะครับ เดินทางไปทีหนึ่งเนี่ย ไปลงนาม
อืม
นะครับซึ่งความสำเร็จทั้งปวงจากนี้นะครับผู้แทนการค้าทูตพาณิชย์กระทรวงพาณิชย์
อืม
กระทรวงการต่างประเทศ
อืม
นะครับหรือว่าครม.เศรษฐกิจไปเจรจา
อืม
นะครับตัวเองก็มีหน้าที่ไปตัดริบบิ้นลงนามแล้วความสำเร็จกลับมา แต่ว่า เห็นไหมวิธีการบริหารเนี่ย
อืม
จากความที่ไม่เข้าใจว่าคนเป็นนายกของประเทศไทยเนี่ย คือหน้าตาของประเทศไทยนะ คุณจะเดินไปเร่ขายเหมือนขายของทั่วไปได้ยังไงเป็นผู้นำประเทศ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันสำคัญที่สุดก็คือว่า เราเนี่ยนะครับมันมีระเบียบในการบริหารการจัดการ ระเบียบการบริหารการจัดการเนี่ยนะครับทั้งข้อกฎหมายหรือข้อกำหนดอะไรก็ตามนะ มันไม่ได้เกี่ยวเรื่องความล่าช้าหรอก
อืม
รวดเร็วแล้วได้ป่ะ นะครับก็คือหมายความว่าความชัวร์ไม่มีไง
อืมอืม
คือหลักของการบริหารมันก็คือความสำเร็จนะ มันต้องไปเจรจาคือสามารถนี่ครับสั่งการได้ทีกันทั้งโลกเลยนะครับเรา
อืมอืม
มีทูตกันทั้งโลก
อืม
ขยับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตรงไหนสำเร็จบ้างอะไรบ้าง
แต่ว่าข้อมูลจากต่างชาติเนี่ยเขาไม่เชื่อนะถึงแม้นายกไปเองอ่ะเขาไม่เชื่อว่า คุยกับเศรษฐาแล้วจะจบอ่ะเพราะว่ามันมีภาพเชิงซ้อนที่มันมีอิทธิพลอยู่จริง
อืม
เขาก็ไม่รู้จะคุยกับเศรษฐาทำไม เพราะถ้าคุยกับเศรษฐาเสร็จปุ๊บเนี่ยเผลอๆเขาต้องมีตัวแทนเข้ามาในไทย แล้วต้องมานั่งคุยกับนักโทษหรือเปล่าหรือต้องคุยกับใครมันถึงจะจบแน่
คือประเทศมันไม่ได้จบ
เออ
โดยผู้นำรัฐบาล
เออใช่
นะครับแล้วก็ ไอ้ความเชื่อเนี้ย
อืม
มันไม่มีไง
อืม
เราลองดูว่าผู้นำอินโดนีเซียคนก่อน โจโควีเนี่ยนะครับที่กำลังทำ
เออ อันนั้นจบหมดนะ
จบเลย
จบอันนั้นจบ
เข้ามาสองสมัยนี่เปลี่ยนแปลงเลย
อืม
นะครับแล้วก็พลิกประเทศอินโดนีเซีย
อืม
ซึ่งภูมิรัฐศาสตร์นี่แย่กว่าเราที่สุด
ใช่
นะครับแต่ว่าเขาสามารถพลิกประเทศเขาได้จากการได้ผู้นำที่ดีคนเดียว
อืม
อืม
และไม่มีความด่างพร้อยเรื่องการทุจริตคอร์รัปชัน
เออ
และเขาก็เปลี่ยนประเทศได้
ใช่ อืมอืม
นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง วันนี้เนี่ยครับผมเองก็เห็นด้วยกับพี่นกเขาในเรื่องของ ประชาธิปไตย คือมันไม่มีประชาธิปไตยจริงๆสักวันเดียวเนี่ย
มันไม่มีเออ
นะครับคือตั้งแต่24 มิถุนายน 2475เนี่ย
อืม
จุดสตาร์ทก็ไม่เป็นประชาธิปไตย
อันนั้นนะมันเริ่มต้นระบบอุปถัมภ์ชัดเจน
นะครับ แล้วเลือกตั้งครึ่งแต่งตั้งครึ่งก็สตาร์ทมาตั้งแต่ตอนนั้น
<laughs> ใช่ใช่
ทีนี้เนี่ย คือประชาธิปไตยถ้าจุดสตาร์ทเนี่ย มันไม่เป็นประชาธิปไตย
อืม
คือจุดสตาร์ทก็คืออำนาจเป็นของประชาชน
อืม
ถ้าคุณต้องการประชาธิปไตย
อืม
ใช่
แต่ก็พอจุดสตาร์ทมันวัดครึ่งกรรมการครึ่ง
อืม
ก็คือผู้นะครับผู้ยึดอำนาจ
อืม
และก็ให้ประชาชนเข้าไปเลือกอ้างว่าประชาชนไม่มีความรู้เนี่ย
อืม
เมื่อจุดสตาร์ทมันไม่เป็นประชาธิปไตยตั้งแต่ต้น เราจึงไม่เคยมีประชาธิปไตยจริงๆนะครับมันมีเอาไว้พูดเอาไว้อธิบาย
ใช่ อืม
นะครับการเลือกตั้งก็เป็นพิธีกรรมที่ต้องการอธิบาย
อืม
นะครับและก็เวลาเป็นเผด็จการในประเทศบ้านนี้ก็เผด็จการไม่จริงอีกนะ
ไม่อันนี้ก็ไม่
ประชาธิปไตยก็ไม่จริง
อันนี้ก็ไม่จริงอีกอืม
เพราะว่าเผด็จการก็อยู่ที่กลไกอำนาจรัฐที่เหลือก็คนก็ไม่รู้สึกเพราะว่า ก็ยังใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ก็สามารถเอาดอกกุหลาบไปได้ สิทธิเสรีภาพก็ถูกจำกัดเรื่องการชุมนุมกับการเสนอข่าวนอกนั้นฟรี
ทุกอย่างก็ดูเหมือนว่าไม่มีอะไร
ใช่
คนก็จึงไม่มีความรู้สึก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับมาคราวนี้ผมก็ คือดูเส้นทางเนี่ยอะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งหมด
อืม
เศรษฐาหัวขมำ ทักษิณชินวัตรเข้าเรือนจำเนี่ย หรือแม้แต่กระทั่งว่าคนใหม่จะเข้ามาในรูปแบบไหนเนี่ย
อืม
นะครับบางถ้ารูปแบบ นะครับรูปแบบขั้นตอนมีปัญหา
อืม
มันก็จบลง โดยการยึดอำนาจความเป็นจริงเนี่ย
อืม
การเอาวิษณุเครืองามมาเนี่ย ถ้านึกถึงลีลาแบบพลเอกประยุทธ์ก็คือเอาไอ้บังเกอร์มาวางไว้ก่อน
อืม
แต่ครั้งนี้ใช้วิษณุไม่ต้องใช้บังเกอร์เลย
ใช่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 แต่ก่อนนี่เขาจะเอากำลังทหารออกมายังไง
หลักการเดียวกันเลย
จะตั้งบังเกอร์ได้ยังไงอันนี้เขาเอาวิษณุเข้ามาก่อน
คือไม่ต้องใช้บังเกอร์
ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้เออ
ให้มัน นะครับรกลูกสายตาก็ใช้วิษณุคนเดียวเหนือกว่าบังเกอร์ทุกบังเกอร์
เออ ใช่ เออเออ
เพราะฉะนั้นก็ขอให้โชคดี
ก็ถูกกินตับแล้วใช่ไหมพี่
เรียบร้อย
มันจะเหลืออะไร
คือถ้าอ่านเนี่ยมันชัดเจนแล้ว
อืม
เท่ากับไม่เหลือแล้ว
ก็โชคดีโชคดี
เออคือมันมีหลายปัจจัยที่ต้องมองนะ พี่โอลองดู ผลโพลที่มันออกมาในช่วงเนี้ย
ของสำนักงานสถิติแห่งชาติว่า
ไอตัวที่ว่า คนอยากให้พิธาเป็นนายกใช่ไหม
อ๋อไอ เอสพระปกเกล้า
แต่อันที่สองเนี่ยคือประยุทธ์นะ มันตอบโจทย์การเมืองในขณะเนี้ย
เพราะว่านะครับพิธาเองก็ยังลังเลว่ายังมีคุณถ้ามีคุณสมบัติเป็นได้นี่ก็พร้อมจะเป็น
มัน
อืม
แต่
แต่ว่าคนที่มีคุณสมบัติแน่นอน
เออ เออ
คือใคร
นั่นมีแน่เออ
อยู่ดีๆโผล่มาสองเลย
ใช่ใช่แล้วมาอันดับสองนะ
นะครับลำดับสองไม่ได้มาเพราะโชคช่วย
เออ เออ
อีกคนนึง
แต่ก็คือกลยุทธ์
ใช่ใช่
ค่อยมาอย่างช้าๆมาอย่างแยบยล
ครับ
อืม
นะครับแล้ว ก็ดูเดี๋ยวนี้สีหน้าอะไรก็ดีขึ้นตามลำดับ
ใช่ใช่ใช่
ได้พักผ่อน
กองเชียร์แน่นตอน
ครับ
นี้กองเชียร์แน่นตอนนี้กองเชียร์เขาแน่น
ดูลีลามาถึงเวลาก็ ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้ถึงเวลาปุ๊บ
เออใช่
เขาลีลาเขาแบบนี้
อืมนะครับก็
ก็ขอให้โชคดีกันทั้งทำเนียบนะครับ
ขอขอบคุณสำหรับการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารของเรานะครับ